ป้ายท่านก็ไปถามตรงนี้ได้เพราะว่ามันก็บอกอยู่แล้วว่าขนาดเท่าใด แล้วก็ ในการที่จะไป นะคะ ก็ต้องขอบคุณทาง ท่าน สร้างสุขภาพให้กับชุมชนนะคะเพื่อที่จะประชาชนนะคะถ้าหากว่าหมู่ใดที่เฮ็ดภายในมื้ออื่นมื้อฮื้อภายในอาทิตย์
ประจำนะครับ เอามื่อนี้เป็นโอกาสดีนะครับพี่น้องอสมเฮาเมืองเฮาอสมสามพันกว่าคน ครับขอบคุณครับ อันนี้ผู้ใดติดโควิดบออยู่นี่ครับ
เราอสม มุ่งพัน ทูล องค์พระภูมิพล
คือกันแต่ขอชื่นชมพี่น้องตำบลนาจารทั้งตำบลเลยครับเมื่อ
ตำบลนาจารที่เข้มแข็งทุกท่านนะคะ เนื่องจากวันนี้
ครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำกระทรวง นะครับยืนยันว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
นำให้คนไทยทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดี
พี่น้องประชาชนของเราอย่างเข้มแข็งนะคะ ปรึกษารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคม
อันใดที่ ได้รับเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดี ร่วมๆกันนะครับทั้งเป็นอ้ายเป็นน้องเป็นครอบครัวเดียวกัน เขามีไปขึ้นครับเอออยากใส่ยังให้ฟ้าใส่ อยากใส่ไอ้แดงนี่สิเป็นหม้อขึ้นมามันเป็นคอยขึ้นมาซึ่งมันผิดหลักเกณฑ์บอกไปนะมันระวังเอาไม่บอกครับเอออยากได้ยังฟ้าบอกเอออยากแต่เขาก็ได้เรื่องหมอแพทย์ไทยหมอแพทย์น้ำโรงพยาบาลนี่บ่ได้เป็นบอกครับแล้วเมื่อนั้นเกิดประมาณยี่สิบปีพ่อคือนั่งก้มไหวแม่นบ่เอาเออเดี๋ยวนี้เศร้าบ่ล่ะว่าว่าก็ เออแม่นบ่ครับเพราะงั้นมื้อนี้เพราะงั้นครอบครัวที่ไหนมันหมักแม่แม่นบ่ครับเออคือเจ้านี่แล้วนี่คือนั่งอยู่นี่แล้วนี่ครับที่นั่งอยู่นี่ เอออยู่แต่ว่ามีเงินเดือนคุณมันบ่จนเงินเดือนห้าร้อยหกร้อยแต่ว่ามื้อนี้ที่ไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี เป็นยังมันจะเลื่อนขึ้นมาสักเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวนี้การศึกษาอันดับสุดท้ายของประเทศเดี๋ยวนี้ห้าสิบสี่คน โรงเรียนอุดรพิษอุดรธานีได้รัฐมนตรีเนี่ยเออผูกไทยไทยแล้วนะแอะแต่แอะแต่อยู่เพื่อนผมยังคือเก่าตายคือเก่าเบิดนั่นบอกครับแล้วอีกอันหนึ่งคือว่าบักหมูนี่สามสิบปีเออเขาเป็นผู้ละหกปีผู้ละสิบเจ้าอยากเป็นอีกบ่ล่ะเถ่าสั่นโอ้ก็ยากที่บอกครับเอาขอบคุณครับขอให้มีความสุขทุกคนครับสวัสดีครับ เจ้าเด้อท่าน นะมันมันดังย้อนตัวนี้แหละ นี่หมูหน่อยเรื่องหลัง
นะครับขอบพระคุณอสมนะครับทุกๆครับ นะครับ
อสมท่าน ที่ท่านรับผิดชอบอยู่ท่านไม่เคยทิ้งนะคะขออะไรก็ได้นะคะช่วงนี้ท่านบอกสู้สู้หมูสู้สู้หมูสู้สู้
มีผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยกันอุดหนุนเพื่อมาเป็นขวัญและกำลังใจกับอสมโดยการมอบเสื้อกั๊กให้กับ ทางอสมเทศบาลนาจาร ก็เป็นการให้กำลังใจของอสมครับเพราะว่าอสมเป็นผู้ด่านแรกที่จะต้องต่อสู้กับโรคร้ายโควิดก็ยังไม่หายแต่ว่าทุกอย่างประเทศต้องเดินทางต่อไป ก็เลยจำเป็นจะต้องให้อสมได้ทำงานหนักขึ้นเพราะงั้นวันนี้ ท่านอนุทินชาญวีรกุลและก็ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามก็ได้สั่งการมาว่าให้ทำอะไรที่จะดูแลคนของจังหวัดตัวเองได้ให้พยายามจะทำ ผมก็จึงเห็นว่าอสมเป็นด่านแรกวันนี้ก็ได้มีมาที่เทศบาลนาจารย์ก็ได้รับความ ต้อนรับที่ดีนะครับและเขาก็เป็นนักสู้ที่ดี โดยมีผู้นำท้องถิ่นคือท่านนายกเทศบาลและก็ท่านรองนะฮะ เป็นผู้ที่เปิดโอกาสและก็พยายามต่อสู้กับโรคร้ายด้วยกันทั้งทั้งทั้งเรากับเขาก็หวังและให้กำลังใจทุกท่านนะฮะประชาชนชาวไทยทุกท่านเลยว่าเราจะต้องเดินทางไปด้วยกันไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังและก็ร่วมต่อสู้กับโรคร้ายร่วมต่อสู้กับเศรษฐกิจและร่วมต่อสู้กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองไทยสิ่งดีๆจะต้องเกิดในประเทศไทยต่อไปครับขอบคุณครับ